สวัสดีค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย จังหวัดนครปฐม อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการสามารถรอดสำราญ และในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอในผลงานเพลงช้า ในผลงานเพลงคอยพี่ที่บ้านแพน และผู้ที่จะมาถ่ายทอดในอารมณ์เพลง คือน้องมด นางสาวรัตนาส่งเสริม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนสายบ้านแพงพบหนุ่มน้อยทำเหมือนแฟนมามองยิ้มแป้นทั้งที่เพิ่งเจอ เรือด่วนบ้านแพนเขาเป็นแฟนพี่เสมอจารีรักก็แสนซาเหมือนเคยเจอพี่ที่ประทุม พอถึงท่าเตียนเดินเที่ยววนเวียนไม้เกี้ยวพาซื้อลูกเงาะมังคุดมายืนรอที่ท่าน้ำที่ชุมนุม พ่อหนุ่มบ้านไกลถึงหัวใจพี่ตกหลุมมาหลงรักน้องเนื้อนุ่มแม่ค้าตาคมสาวบ้านแพ ท่าเตียนนั้นนะ พี่จ๋า อย่ารอรักจริงละก็อย่าคิดรอที่นั่นนะแฟน บึงให้ถึงบ้านแพนถ้ารักยังมีเรือแล่นถึงบ้านแพนไม่ต้อง กำสวนแม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนน้องกลัวที่เสียนน้ำตำผิวนวลเรือด่วนผ่านไปแสนอาลัยหนุ่มชาวสวนถึงประทมใจแสนปวดเมื่อยามเรือด่วนหวนกลับบ้าน ท่าเตียนนั้นนะ พี่จ๋า อย่ารอรักจริงละพ่ออย่าคิดรอที่นั่นนะแฟน ตามบึงให้ถึงบ้านแพนถ้ารักยังมีเรือแล่นถึงบ้านแพนไม่ต้องกำสวนแม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนต้องกลัวที่เสียนน้ำตำผิวนวลเรือด่วนผ่านไป แสนอาลัยหนุ่มชาวสวนถึงประทมใจแสนปวดเมื่อยามเรือด่วน หวนกลับบ้านแพน พ่อหนุ่มบ้านไกล ถึงหัวใจพี่ตกหลุมมาลงรักน้องเนื้อนุ่มแม่ค้าตาคม สาวบ้านเพ
ผลงานเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้คือผลงานเพลงคอยพี่ที่บ้านแพนศิลปินต้นฉบับโดยคุณยุพินแพรทองและอีกหนึ่งผลงานเพลงที่พวกเราจะนำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังเป็นผลงานเพลงสนุกสนานในผลงานเพลงที่มีชื่อว่าขี่เก๋งอย่าลืมเกวียนศิลปินต้นฉบับโดยคุณภูมินทร์อินทพันธ์และในวันนี้น้องเต้นายอธิรัตน์วงคำหุยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าจะมาเป็นผู้ถ่ายทอดในอารมณ์เพลงค่ะ ผลงานเพลงนี้สื่อถึงความรักที่หนุ่มบ้านนอกมีให้สาวบ้านนอกที่เข้าสู่เมืองกรุง และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เห็นดาวเคียงเดือนมืดเกินฟ้าดำโอ้ใจพี่ช้ำน้ำตามันตกใน เพราะนางลืมคำไม่จำใส่ใจ แม่นางฝันใฝ่เป็นดาราชิงลวงทองน้อยลืมนางลืมคำที่สา โอ้ใจนวลกา ที่บางลืมควายถ้านางโชคร้ายลงไปในหมู่พระ น้องมัวลืมองค์ก็คงแหลกรานต้องโดนเขา ปะมานอนสมแวะเจอชายในเมืองชนอาตลกจนถึงตาย ที่เก่งอย่าลืมเพียนบ้านนอกระวังจะเข้าบานนอกจะหลอกพานางเล่ขาลูกคลาในบาโรงนักชาแมงจามากมายล้วนแต่ปีกเงินปีกทองและปีกลายกว่าจะรู้ตัวก็สาย ไม่พ้นที่ควายต้องเลียน้ำตา มองดูควายโคกใจดังมัน เมื่อยามดื้อรั้นโทมันยังห่วงนา น้องควรมองเงาที่เราเก่ากาไม่ควรหนีป่าเป็นคือจอนี้เมื่อเธอเขานอนแต่ก่อนเคยหวัง ขี่เก่งอย่าลืมเกวียนบ้านนอกระวังนะจ๊ะบางกอกจะหลอกพานางเร่ขายเป็นครับในบาโรงน้ำชาแมงดามากมายล้วนแต่ปีกเงินปีกทองและปีกลายกว่าจะรู้ตัวก็สายไม่พ้นในควายต้องเลียน้ำตา จงมองดูควายของใครดังมัน เมื่อยามดื้อรั้นโทมันยังห่วงนา น้องควรมองเงาที่เราเข้าตาไม่ควรหนีป่าควรถือดอกหรือสักบอนวิงวอนด้วยหวังดี
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจังหวัดนครปฐมขอขอบพระคุณบริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัดที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้
และก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่ร่วมในการตัดสินในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเสมอมาค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยด้วยนะคะ ว่าการ